สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสำคัญของจักษุแพทย์กับการทำแว่นโปรเกรสซีฟ ปัจจัยสำคัญในการที่จะทำแว่นโปรเกรสซีฟออกมาได้ดีที่สุด สภาพตาของลูกค้าจะต้องอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ที่สุดที่ ISOPTIK เราจะมีทีมงานจักษุแพทย์คอยตรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของตาแห้ง ต้อกระจก ต้อหิน จอประสาทตา และเรื่องของเยื่อบุตา ความสมบูรณ์แบบของระบบการมองเห็น ความใสของเลนส์แก้วตา ปัจจัยเหล่านี้มีผลต่อการทำแว่นโปรเกรสซีฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการวัดตาขณะที่ลูกค้ามีตาแห้งค่าที่ได้จะแกว่ง จะทำให้ค่าสายตาที่ได้ไม่ตรงกับความเป็นจริง จะมีความคลาดเคลื่อน แต่ ISOPTIK จึงมีทีมงานจักษุแพทย์คอยตรวจสภาพตาของลูกค้าพร้อมที่จะเข้ารับการวิเคราะห์ระบบการมองเห็นแบบดิจิตอลสามมิติ เพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำที่สุดกรณีเราพบโรคตาที่มีความร้ายแรงเร่งด่วน ก็จะมีการเขียนใบส่งตัว ส่งลูกค้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะพบจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทำการตรวจรักษาได้อย่างทันท่วงทีโรคตาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตรวจพบในระยะแรกเริ่มการรักษาจะได้ผลดีที่ ISOPTIK เราจึงเน้นย้ำมากในการที่จะรักษาคุณภาพการมองเห็นของลูกค้าของเราแต่ละคนได้นานที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในปัจจุบันจะเป็นไปได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ